ครับ
คำถามนะฮะจากทางบ้านถามว่าตกปลาเนี่ยสรุปแล้วอ่ะต้องใช้สาย N หรือสาย พี อี เพราะวันนี้เขางงไปหมดแล้วเขาไม่รู้เขาจะเลือกใช้สายอะไรดี N หรือ พี อี ดีกว่าอ่ะ
จริงๆดีทั้งคู่นะครับ
โอเคพี่ให้ความรู้กันไปเลยฮะ
ดีคนละแบบ นะครับ ดีคนละแบบนะครับ ถ้าฉันใช้สาย พี อี เนี่ยหนึ่งสาย พี อี หน้าตัดมันเล็กนะครับ มันก็จะสามารถบรรจุในรอก อย่างเช่นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถบรรจุสายลงไปได้เยอะ อย่างเช่นว่าท่านจะใช้สายสัก สี่สิบ ปอนด์นะครับ หรือว่า พี สี่ เนี่ย แต่ต้องการความยาวนะครับ ก็สามารถบรรจุลงในรอกเล็กๆอย่างนี้ได้จริงๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ
อืม
ทั้งตกปลาทะเลตกปลาน้ำจืดนะครับ แต่ถ้าท่านตกปลาน้ำจืดเมื่อไหร่นะครับ ตามบ่อนะครับ เราต้องตีสาย เอ่อ ต้องตีเหยื่อลอย หรือว่าตีใช้ทุ่นเนี่ยครับ อย่าลืมว่าสาย พี อี มันเป็นสายที่ลอยน้ำตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นกระแสลมจะมีส่วนมากนะครับ บางครั้งท่านตีเหยื่อไปแล้วไม่ได้สนใจเลยสายลอยไปไปปะไปขวางทางคนอื่น รันเวย์ที่เขาจะตกเนี่ย ก็ต้องช่างสังเกตสักนิดนึงนะครับ ว่าสายเนี่ยไม่ควรจะไปไปกีดขวางนักตกปลาท่านอื่นนะครับ
อืม ไปขวางแล้วว่าขวางขวางรันเวย์เขาด้านด้านหน้าเนี่ยเราตีไปบางทีต้องเช็คเช็คตีไม่ได้แล้วก็ปลาเขาเยอะมานิดหน่อยก็พันละ
ใช่ เขาก็ตีไม่ได้นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าก็กลายเป็นไม่สนุกทั้งคู่อีก
ครับ ถ้าท่านจะใช้สาย พี อีในการตกปลาบ่อเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนิดนึงว่าสายของเราเนี่ยลอยไปถึงไหนแล้วไปกีดขวางนักตกปลาท่านอื่นหรือเปล่า ถ้าลอยไปขวางแล้วก็ควรจะเก็บเข้ามานะครับ
แล้วทีนี้ถ้าตกเอ่อแม่น้ำทั่วไปอะครับตกทั่วทั่วไปเอ่อใช้ลำขนมปังใช้ข้าวสวยข้าวสุกอะไรพวกเนี้ยพี่ปั้นปั้นลงไปอ่า
ได้หมดครับ จะใช้สาย พี อี หรือสาย เอ็น ได้หมด ไม่มีการผิดกติกาอย่างใด เพียงแต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งไว้ว่า ถ้าท่านใช้สาย P ในขนาดเท่ากันเนี่ย หน้าตัดเท่ากันเนี่ย
อืม
สาย พี อี เนี่ย มันก็จะ
อ่ะพี่เก่งช่วยเปรียบเทียบคร่าวๆตรงนี้แล้วกันครับอ่ะตรงนี้เป็น
อ่า
N ใช่ไหมพี่ถ้า N จะมีประมาณสักสามร้อยเมตร
ใช่ ไม่ถึงแล้วครับมันต้องอยู่
อ่ะ N นะ
มันต้องอยู่ที่หน้า
โอเค
หน้าตัดนะครับ
โอเคสมมติคร่าวๆแล้วกัน N ตัวนี้อยู่ในนี้เอ่อสมมติหน้าตัดตัวนี้สี่สิบปอนด์แล้วกันห้าสิบปอนด์อย่างเงี้ยอ่ะมีในเนี้ยสองร้อยเมตร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับถ้าพี่ใช้สาย พี อี สี่ อย่างเงี้ยจะจุได้กี่เมตร
ก็จะถึง สามร้อย นะครับ
อ่าก็คือจุสายเยอะกว่าโอเคนะครับ
ใช่ครับ ในแรงดึงที่เท่ากัน อย่างเช่นว่า
อืม
ห้าสิบ ปอนด์เท่ากัน เอ่อ อาจจะอยู่ใน ถ้าใช้สาย N นะครับ อยู่ในรอกตัวนี้อาจจะอยู่แค่ สองร้อย แต่ถ้าใช้สาย V ก็จะถึง สามร้อย อย่างเงี้ยครับ เราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ
โอเคแล้วก็ถ้าเป็นเอ่องานเหยื่อปลอมล่ะครับ
ถ้าเหยื่อปลอมนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าต้องใช้สาย พี อี กันเป็นหลักนะครับ
อืม
เพราะว่า หนึ่ง การรับรู้การกัดของปลาเนี่ยมันจะเร็วกว่าสาย N นะครับ เพราะสาย N เนี่ยมันมีการยืดหยุ่นตัวนะครับ มันมีความโค้งอยู่ในตัวของมันนะครับ บางครั้งกว่าที่มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงคันเบ็ดเนี่ย มันช้ากว่าสาย พี อี สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมกันแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
ถ้าสมัยก่อนนะใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่
ครับ ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้พี่แล้วที่เขาบอกกันว่าถ้าใช้สายพีปลามันเห็นนะ
ไม่จริงอะครับ
อืม
ใช้สายปลามันเห็น ผมว่ามันเป็นคำพูดที่ตั้งแต่คนสมัยก่อนเขาคิดกันมาแล้วนะครับ แม้แต่ตัวเบ็ดเนี่ยเขาบอกว่ามองเห็นตัวเบ็ด ผมว่าปลาไม่ได้ฉลาดมากขนาดนั้นนะครับ การการเกี่ยวเหยื่อถ้าเราซ่อนตัวเบ็ดให้ดีนะครับ หรือว่าเอ่อไม่ทำให้มันผิดสังเกตจนเกินไปเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าปลาไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่มีมันสมองขนาดนั้นนะครับ
ฉลาดขนาดนั้น
ไม่นั้นเราคงตกกันไม่ได้
คือ ที่พี่บอกว่าตัวเบ็ดก็ไม่ใช่ว่าเหยื่อตัวชิ้นเท่านี้ตะขอตัวเท่านี้เบ็ดตัวเท่านี้อันก็ใหญ่เกินอันก็มันก็ไม่พิ้วก็ไม่ธรรมชาติอ่า
ครับ ครับเราก็ต้องให้ให้มันสมดุลนะครับ
อืม
อ่าผมจะบอกว่าปลาเนี่ยมันมันไม่ฉลาดขนาดนั้นก็ไม่ได้ มีปลาอยู่ชนิดเดียวที่ไม่สามารถที่ตกได้ด้วยเบ็ดนะครับ
โลมาเหรอ
จริงๆแล้วโลมามันเป็นสัตว์ที่มีสมองมากกว่าสัตว์
อืม
เอ่อประเภทปลาทั่วไปอยู่นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยผมได้มาจากเรือตกปลาที่เม็กซิโกนะครับ ก็คือเวลาเขาโปรยเหยื่อเนี่ยเขาตกทูน่ากันเนี่ยเขาจะอ่อยเหยื่อเขาจะใช้เหมือนเราสาดลูกปลาครับเวลาให้ปลาแต่อยู่ในทะเลนะครับเขาก็จะสาดพ่นน้ำไปด้วยเพื่อเป็นการเรียกฝูงปลาปลาทูน่าให้รวมกัน แล้วก็ใช้ปลาเหยื่อนะครับ ปลาอ่ะแต่ผมเปรียบเทียบเป็นปลาทูอย่างเงี้ยเขาก็โปรยให้มันกินตลอด
อืมอืมโยนโยนโยนอืม
โปรยมันกินตลอด แล้วก็พอเขาจะเอาตัวปุ๊บนะครับเขาเห็นว่าอ่ะตรงปลาที่มากินเนี่ยได้ไซส์เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวตัวเบ็ดครับแล้วก็โยนลงไปเลยเขาเกี่ยวเนี่ยตัวเบ็ดตัวเบ้อเร่อนะครับแล้วก็เกี่ยวตรงที่ตรงบริเวณปากหรือว่าบริเวณลูกตาของปลาเหยื่อครับแล้วก็โยนเลยก็กินเลยนะเขาสู้เบ็ด
อืม
แต่นะครับไม่เคยมีเลยนะครับที่จะมีปลาโลมาพลาดเข้ามากินนะครับ เพราะว่าระหว่างที่เขาโปรยไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีปลาเข้ามากินก็มีจะมีทูน่าปลาโลมา
อืม
ปลาฉลามนะครับ พวกนี้ปลาฉลามกับปลาทูน่าเนี่ย
เซ็ต
โดนบ่อยมากนะครับ
อืม
แต่ว่าคือเป้าหมายหลักของเขาก็คือทูน่านะครับแต่ว่าฉลามเนี่ยบางครั้งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเขาอยู่บอกว่าอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เข้ามากินบ้างที่ติดเบ็ดบ้าง
อืม
แต่ปลาโลมานะครับเขาบอกว่าในปีนึงเนี่ยนะครับจะมีพลาดอยู่แค่แค่ตัวสองตัว คือมันอาจจะหิวมากหรือว่ามันมันแย่งกันเร็วมากนะครับ
จังหวะมันชุลมุนอาจจะไม่ทันอ่า
ใช่ครับคือมันอาจจะเป็นการโปรยทีแรกครับที่แบบปลาซึ่งมันหิวอยู่แล้วแล้วมันรอแล้วเนี่ยมันก็ขาดความระมัดระวังตรงนั้นนะครับ
อืม อืม แต่ที่ผมก็ได้ยินมานะพี่อย่างที่พี่บอกเนี่ยถ้าตัวอื่นที่ส่วนมากนะที่บอกติดก็จะว่ายผ่านใช่ไหมสายไปพาดโดนอะไรโดนเท่านั้นเองอ่ะอย่างนั้นมีใช่ไหมฮะ
ครับ อ่ะครับถ้าสายพาดโดน มีครับมีแต่ว่าถ้า
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้นเราไม่นับนะไม่นับนะอ่า
ไม่นับครับ ถ้าเจตนาเข้ามากินเลยเนี่ยแล้วติดเบ็ดเลยเนี่ยน้อยถึงน้อยที่สุดเลยครับ
กินไม่มีอ่ะ อืม
น้อยที่สุด
เออพูดถึงปลาโลมาเนี่ยพี่จริงไหมว่าพี่ไปถึงหมายใช่ไหม
ครับ
ถ้าเห็นปลาโลไอ้พวกตีป๊อปทั้งหลายเนี่ยไปเห็นปลาโลมาขึ้นเนี่ย
ครับ
ตีป๊อปย้ายหมายดีกว่าพี่คิดว่ายังไง
อ่าถูกต้องนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเจอนะครับ
อ่ะเป็นไงเล่าประสบการณ์ให้พี่ฟังหน่อย
ก็ตอนนั้นออกไปที่แถวๆหน้าจะไปหลักแก๊สที่สุราษฎร์นะครับก็ระหว่างทางก็มีหมาย
อืม
มีหมายกลางทาง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหมายอะไรนะครับ เพราะว่าทางนู้นไม่ค่อยคุ้นมาก ก็ตกตกกันอยู่นะครับกำลังจิกกันอยู่เนี่ยแหละเป็นหลัก ผมก็เอ่อตีพวก stickbait อยู่นะครับ ก็พอได้ปลากันบ้าง พักเดียวนะครับ เอ๊ะปลาหายไปไหนหมด
อืม
มองไปรอบเรือนะครับ สักพักเดียวเห็นฝูงปลาโลมามาแล้ว ผมคิดว่านะครับปลาโลมาเนี่ยมันเป็นปลาที่เป็นปลาฝูงแล้วที่ว่ายเร็วนะครับ ปลาอะไรที่มันเกาะกลุ่มมันอยู่เนี่ย ปลาโลมามันจะวิ่งเข้าไปเลยครับเพื่อเป็นแบบไปดูว่าปลาตัวไหนนะครับ
อืม
ที่มันพอจะกินได้บ้าง มันไม่กินปลาตัวใหญ่แล้ว
อืม
มันก็กินปลาตัวเล็กนี่แหละ
ปลาเล็กอ่า
แต่ว่ามันเร็วนะครับ มันเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วแล้วมาเป็นฝูงเนี่ย มันก็ทำให้ปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันแตกตื่นกันไปหมดเลยนะครับ
อืม
จากที่รวมกลุ่มกันอยู่ดีๆนะครับ มันก็ตื่นแตกฝูงออกไป
พอพอแต่พอไอ้ฝูงปลาเหยื่อเนี่ยก็คือที่พี่ตั้งใจไปตกง่ายๆนะครับก็คือเราตั้งใจจะไปตกไอ้ปลาไซส์ใหญ่
ครับ
ไอ้ปลาไซส์ใหญ่มันก็มาไล่ปลาเล็ก
ถูกต้องอะ
ถูกไหมฮะแล้วเราก็ตีเหยื่อ stickbait หรือ popper เนี่ยเข้าไปหาไอ้ฝูงปลานี่อยู่แล้วแต่ทีนี้พอไอ้ฝูงปลาเล็กๆเนี่ยมันเจอไอ้โลมาเนี่ยมันเข้าไปโจมตีนะฮะมันก็หลุด
ครับ ครับ ทุกอย่างมันก็กระจายออกไปหมดนะครับ
ฝูงก็แตกกระจายไปหมดเราก็ไม่รู้จะไปตีตรงไหน
กว่ามันจะไปนะครับ
นะตีไป
กว่าจะปลามันจะมารวมฝูงใหม่มันเสียเวลานะครับ
เราย้ายหมายเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่ เราย้ายหมายไปหมายใหม่ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบางคนนะครับก็ เอ่อจะตั้งข้อสังเกตหรือว่าให้ให้ให้นิยามกับปลาโลมาว่าเป็นศัตรูกับนักตกปลานะครับ จริงๆผมว่ามองว่าไม่ได้เป็นศัตรูหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักธรรมชาตินะครับรู้จัก
เขาปลามันก็หากินนะฮะธรรมดามันเจออะไรมันก็กินเราอะแหละไปตกปลาใช่ไหมเราหลบได้เลี่ยงได้ก็หลบหลบกันหน่อยใช่ไหม
ครับ ครับ
เออเรายังมีโอกาสเลือก
เรา เราต้องเรียนรู้มานะครับว่ามันมีนิสัยยังไง แล้วจะจะหลบหลีกยังไงนะครับ
เพื่อความสนุกของเราเองอ้าวพี่มีทักมาคุณโป๊ะนี่แหละน่าจะเป็นคุณโป๊ะรุ่นน้องผมเองคุณโป๊ะปลาเค็ม
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับเขาว่าไงพี่คุณโป๊ะ
ครับ คลิปเขาบอกว่าสาย พี อี มาแรงกว่าสาย เอ็น ดูจากการตกปลาทะเลหน้าดิน ส่วนใหญ่ตอนนี้นิยมสาย พี อี มากกว่าสาย เอ็น ครับ เนื่องจากหน้าตัด เล็กต้านน้ำน้อยไม่ยืดตัว
อืม
น้ำไหลแรงๆสาย พี อี จะเหมาะกว่าครับ แก่เกมตกปลาน้ำจืด ทั้งหมายธรรมชาติปลาบ่อสาย เอ็น ยังรับความนิยมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
ก็เป็นให้ข้อมูลที่ตรงกันนะครับ
ใช่ เยี่ยม โอเค